หน่วยงานของรัฐ ก่อสร้างปรับปรุงถนน แต่ปรากฏว่ารุกล้ำเข้ามาในที่ดินของประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับ กรณีดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้มีการเวนคืนที่ดินตามกฎหมาย ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดต่อประชาชนที่ถูกลุกล้ำที่ดินหรือไม่นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ 356/2566 กรณีรายละเอียดในคดีนี้ก็คือ กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาได้มีการก่อสร้างปรับปรุงถนน และก็ลุกล้ำเข้ามาในที่ดินของผู้ฟ้องคดี ซึ่งเป็นประชาชนที่ถูกลุกล้ำที่ดินนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ดินดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีการเวนคืนตามกฎหมาย ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดต่อประชาชนรายดังกล่าวหรือไม่ ในกรณีการก่อสร้างปรับปรุงการขยายถนนของกรุงเทพมหานคร ได้มีการก่อสร้าง และก็ลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของ ผู้ฟ้องคดี ตรงนี้เนี่ยเมื่อไม่ปรากฏว่าได้มีการเวนคืนที่ดินของผู้ฟ้องคดี โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมาย รวมทั้งไม่ได้มีการตกลงในเรื่องของการโอนเอาไว้เป็นอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นการตกลงซื้อขาย การตกลงยินยอมอุทิศที่ดินให้เป็นทางสาธารณประโยชน์ หรือว่ามีการยินยอมให้ดำเนินการก่อสร้างถนนในที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับ จึงถือไม่ได้ว่าที่ดินของผู้ฟ้องคดี ซึ่งถูกลุกล้ำนั้น ในส่วนที่ถูกก่อสร้างถนนตกเป็นของทางหลวง อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ดังนั้นเนี่ยการที่กรุงเทพมหานคร ได้ดำเนินการก่อสร้าง ปรับปรุง ขยายถนน วางท่อประปา และปักเสาไฟฟ้า รุกล้ำที่ดินของผู้ฟ้องคดี เป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย จึงเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าจะต้องมีการไป ชดใช้ค่าเสียหายตรงนี้ต่อไปนะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นการกระทำละเมิดต่อประชาชนผู้ฟ้องคดี ก็เนื่องมาจากว่าที่ดินตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีการเวนคืนที่ดินแต่อย่างใด ไม่มีการโอนซื้อขายหรือว่ามีการอุทิศที่ดินให้เป็นทางสาธารณประโยชน์แต่อย่างใด ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีนั่นเองนะครับ